คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ เป็นเกม NBA Final รอบชิงชนะเลิศเกมที่ หก การพบกันที่บ้านของ Indiana Pacers สนามเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ครับ วันนี้เพเซอร์เปิดบ้านเจอกับ OKC Thunder ตอน เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านเพเซอร์เป็นโค้ชจอมเก๋าอย่างริกคาร์ไลจะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเดิร์กนอตครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมที่ หก ครับ ดูผลงานในเกมที่ ห้า ที่บ้านของ OKC ครับชัยชนะก็ตกเป็นของเจ้าบ้านเอาชนะไปค่อนข้างขาดลอยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยเก้า โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในเกมนี้ครับฝั่ง OKC เป็นจาเลนวิลเลียมส์ครับฟอร์เวิร์ดตัวเก่งกดไปถึง สี่สิบ แต้ม หก รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ส่วนแม่ทัพของทีมอย่าง เอส จี เอ ครับเชกีเจสอเล็กซานเดอร์ทำดับเบิลดับเบิลสามสิบเอ็ด แต้ม สิบ แอสซิสต์และก็มีอีก สอง รีบาวด์การ์ดสำรองอย่างอารอนวิกกินส์ครับ สิบสี่ แต้ม ห้า รีบาวด์สุดท้าย OKC นำตั้งแต่ต้นจนจบครับ มีช่วงเสียวบ้างแต่สุดท้ายก็สามารถเก็บเกมนี้ไปได้แบบสวยงาม ส่วนเพเซอร์ผู้แพ้ในวันนั้นครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นแม่ทัพจอมดุดันปาสกาลเซียแคมครับ ยี่สิบแปด แต้ม หก รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ส่วนไทริสฮาริเบอร์ตันครับวันนั้นเล่นไม่ออกมีแค่ สี่ แต้ม เจ็ด รีบาวด์ หก แอสซิสต์เท่านั้น และนั่นก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เพเซอร์แพ้แบบสู้ไม่ได้ในเกมนี้ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับ ก็น่าจะเป็น line-up เดิมทั้งหมดสำหรับเจ้าบ้านเพเซอร์ point guard ไทริสฮาริเบอร์ตันจะได้ดวลกับ เอส จี เอ ครับเชกีเจสอเล็กซานเดอร์เกมนี้ถ้าไทริสยังคืนฟอร์มไม่ได้คงพ่ายแพ้กับ เอส จี เอ ครับ ส่วนชูตติ้งการ์ดแอนดรูเนมบาร์ครับจะได้ดวลกับลูเจนส์ดอตจอมดุดันครับเล่นเกมรับดียิง สาม ก็ได้ ส่วนเนมบาร์ได้ความขยัน มีดีคนละอย่างครับ ส่วน small forward อารอนเนสมิธครับ จะต้องงัดฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ครับ เพราะจาเลนวิลเลียมส์ของ OKC ถือว่าเก่งเหลือเกินในช่วงนี้ ตำแหน่งนี้จาเลนวิลเลียมส์เหนือกว่าชัดเจน ส่วน power forward ครับปาสกาลเซียแคมครับจะได้ดวลกับเชดโฮมเกรนครับ ตำแหน่งนี้ผมชอบความดุดันครับทะลุทะลวงวงในของปาสกาลถือว่าแข็งแกร่งกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับค่อนข้างจะสูสีครับไมล์เทอร์เนอร์จะได้ดวลกับไอเซียฮาร์เทนสไตน์เรื่องของการ rebound ครับการเล่นเกมรับใกล้เคียงกันครับ แต่ผมมองว่าเกมบุกไมล์เทอร์เนอร์ดูดีกว่า เท่าที่เช็คล่าสุดครับ ทั้งสองทีมไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ สถานการณ์ล่าสุดครับอินเดียนาเพเซอร์ครับตามอยู่ สองต่อ สาม ในซีรีส์ ถ้าเกมนี้เพเซอร์แพ้คาบ้านขึ้นมาครับแชมป์ NBA Final ครับในซีซั่นนี้ก็จะเป็นโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือเป็น Elimination Game สำหรับเพเซอร์อย่างแท้จริงครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยฝั่งเจ้าบ้านอินเดียนาเพเซอร์เป็น line-up เดิมทั้งหมดครับ ประสิทธิภาพในเกมบุกของเพเซอร์ในรอบเพลย์ออฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ครับ ส่วน OKC Thunder อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ครับ ประสิทธิภาพเกมบุกของ OKC เหนือกว่าเล็กน้อยครับ ส่วนประสิทธิภาพของเกมรับครับเพเซอร์เสียแต้มในรอบเพลย์ออฟ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า แต้มต่อเกม ส่วน OKC ยังคงมีเกมรับที่ยอดเยี่ยมครับ เสียแต้มในรอบเพลย์ออฟ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ ต่อเกมเท่านั้น Star Matchup วันนี้ครับ ผมขอหยิบยกการดวลกันระหว่างปาสกาลเซียแคมครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดให้กับเพเซอร์ในรอบเพลย์ออฟครับ วันนี้จะได้ดวลกับ เอส จี เอ ครับ MVP Final ซีซั่นนี้ โดยปาสกาลอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แต้มต่อเกมครับ ส่วนทางด้าน เอส จี เอ สามสิบจุดสี่ แต้มต่อเกมถือว่าสูงมาก เปอร์เซ็นต์ field goal ของปาสกาลครับทะลุทะลวงวงในได้ดีอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วน เอส จี เอ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับจริงอยู่ว่า OKC ครับผลงานใน สอง เกมหลังสุด ก็เรียกได้ว่าดูดีกว่าเพเซอร์แบบชัดเจนครับ แต่นั่นก็เป็นองค์ประกอบเรื่องไทริสฮาลิเบอร์ตันครับก็หายไป สอง เกมครับเล่นไม่ดีจริงๆครับ สอง เกมที่ผ่านมา แต่เกมนี้เป็นเกมที่เพเซอร์จะแพ้ไม่ได้คาดว่าเจ้าบ้านครับน่าจะสู้แบบสุดชีวิตริกคาสไลน่าจะงัดทุกไม้มาสู้กับ OKC แพ้คงไม่เกิน ห้า ดีไม่ดีมีชนะไปเกม เจ็ด กันต่อ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ nba สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ nba สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ